โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เรามาอยู่ในฟาร์ม สิบเก้า นะครับผม เดี๋ยวจะพามาวิ่งงานถมดินแล้วกันนะครับ วันนี้มากับรถ เอฟ ซี นะครับผมเป็นเมกานะครับผมสีชมพูนะ แล้วก็รถไถสีชมพูนะครับผมนี่เลยนะฮะมาในทีมคิตตี้นะครับผมนี่เลยสีชมพูหวานแหววโอ้โหนะครับทั้งสองคันเลยนะฮะนี่เลยมาในทีมคิตตี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้จะเป็นรถไถตู้แอร์นะเป็น ฟอร์ด หกหกศูนย์ศูนย์นะครับผมนะฮะก็เอามาทำคิตตี้นะครับนี่เลยภายในก็สีชมพูทั้งคันเลยนะครับนี่ครับก็เป็นรถเสียติวนะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวจะพาไปถมดินนะครับแล้วก็พาไปดันดินนะฮะสำหรับอ่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ผมจะรีวิวรถไถให้ดูก่อนแล้วกันนะก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถที่เขาสั่งทำนะผมก็ได้ทำการ modify ขึ้นมาเองนะฮะนะครับหน้ากากจะเป็นหน้ากากเดิมนะครับนี่เลยตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมเครื่องอ่าเครื่องนี้สีดำนะนะครับสีดำเทานะนะครับโทนเทาดำประมาณนี้นะครับตัวนี้ครับสำหรับตู้แอร์นะครับผมเป็นคิตตี้นะครับติดตรงกระจกนะก็จะมีลายแตกต่างกันไปเลยนะครับนี่เลยด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นรูปคิตตี้ตัวใหญ่นะครับด้านท้ายนี่สวยงามนะครับผมใส่เวทมาด้วยครับแล้วก็มากับยางใหม่นะครับผมมิชลินนะนะครับยางใหม่ดอกเต็มๆนะฮะนี่ยางหน้าครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับท่อลั่นๆมากับกรองแต่งนะครับผมอาจจะไม่สวยแต่ว่าถูกใจแน่นอน <laughs> นะครับสำหรับกรองของเรานะนี่ครับด้านหน้านะทุกคนนะ ฟอร์ด หกหกศูนย์ศูนย์ครับคันนี้นะครับพร้อมลั่นนะเดี๋ยวจะพาไปดันดินก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราถอยสิบล้อครับไปใส่ดินก่อนนะอยู่ที่ในบ่อครับด้านล่างนะอ่ามีแมคโครตักด้วยนะวันนี้นะครับไปครับผมนี่ฮะโครแมคโครครับผมสิบล้อนี่เป็นรถ เอฟ ซี นะส่วนรถไถนี่ผมแบบ modify ขึ้นมานะครับอันนี้เขาฝากมาเล่นครับอ่าโอเคเอายังไงดีเอาจังไหนดี <laughs> แมคโครจะอยู่ลายไหนนี่น่าจะจอดแบบเอียงอย่างนี้นะผมว่าไปครับผมเดี๋ยวไปตักหินนะครับตรงนี้เป็นหินลูกรังนะครับเดี๋ยวเหลือประมาณรถสองรถนี่แหละนะผมว่านะนะครับสำหรับดินตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับไปถมนิดหน่อยนะวันนี้นะครับมาครับลุยกันเลยเดี๋ยวแมคโครผมจะขับด้านในแล้วกันขับด้านนอกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่ต้องเร่งเครื่องหน่อยครับลืมเร่งเครื่องอยู่ว่าอยู่ทำไม เอ่อแมคโครไม่ค่อยมีแรงเลยนะ อ่าเทลงไปเลยครับผม สวยงามสวยงาม นี่ครับ ไปจกขึ้นไปเลยครับผมจกขึ้นไปนะฮะ โอเคแล้วก็ อ่าเทใส่ครับ อันนี้ไม่กี่บุ้งกี่ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ วันนี้เป็นงานสิบล้อเลยนะครับ เมื่อวานเป็นงานหกล้อครับเมื่อวานเป็นงานหกล้อถมดินนะฮะ วันนี้มาแนวสิบล้อบ้างครับ เอออ่าเต็มหรือยังนี่ น่าจะยังไม่เต็มนะเดี๋ยวผมตักตรงนี้ออกก่อนนะครับด้านหน้านะ แล้วตักด้านหน้าออกให้หมด อ่าน่าจะน่าจะเต็มแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวไปลั่นกันนะครับเดี๋ยวไปลั่นกัน อ่าเดี๋ยวไปลั่นกันครับผม ไปครับผม ก็ยังอยู่ที่บ่อดินบ่อเดิมนะครับยังไม่ได้มีบ่อใหม่เลยนะฮะอันนี้ดินก็จะหมดแล้ว เราต้องหาบ่อใหม่สแตนบายไว้นะฮะ วันนี้วิ่งใกล้มากเลยวันนี้ นะครับ วิ่งใกล้มากเดี๋ยวเทดินไว้ก่อนค่อยเอารถไถมาดันนะครับ โอ้รถคันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยว่าเขาทำอะไรมาบ้างนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้แต่ว่าสวยอยู่ครับ ไปถอยถอยถอย ถอยไปเลยถอยไปเลย อันนี้มีกองดินเทไว้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาเทเพิ่มนะครับอันนี้ ก็พารถไถมาดันทีเดียวครับ อ่า โอเคไปครับผม น่าจะได้อยู่สองเที่ยวสามเที่ยวประมาณนี้ เดี๋ยวจะวิ่งดินสักสองเที่ยวแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวที่เหลือก็เอารถไถไปดันดินนะครับ เล่นรถไถบ้างครับ อ่าโอเค ไปลุยกันต่อครับ แมคโครก็ยังไม่ได้ทำใหม่เลยนะ เป็นผมมาสูบคันเก่านะ ผมว่าจะทำ พี ซี สองร้อยอยู่นะครับ ยังไม่มีเวลาทำเลย เล่นรถเก่าไปก่อนครับ หาตังค์ไปเอารถใหม่ <laughs> หาตังค์ไปออกรถใหม่ครับ ตังค์ออกรถใหม่ ขับรถเก่าไปก่อน รถเก่าก็มันมันก็ขุดได้อยู่ โอ วี สองร้อยเรากับสองหนึ่งศูนย์ก็ขายทิ้งไปแล้วครับ อ่า ขายทิ้งไปแล้วนะ คันนั้นนะครับ พังบ่อยเกินนะครับ ก็ขายทิ้งเลย นี่ครับ นี่ครับผมขุดให้หมดเลยนะ เอาจริงดินก็เหลือเยอะอยู่นะครับ เหลือหลายเที่ยวอยู่นะนี่ เดี๋ยวไว้มีงานในเมืองค่อยมาตักเอาอีกแล้วกันนะครับ โอ้ย เท เท เทไม่โดนดำอ่ะ อีกบุ้งกี่นึงนะครับ เดี๋ยวใส่อีกบุ้งกี่นึงก็พอแล้วอ่า โอเค ไปครับผม โอ้ รอบนี้ใส่แบบเยอะมากเลย ไปไปเดี๋ยวค่อยมาเอารถไถนะฮะ โอ้ เสี้ยน เสี้ยนรถไถมากตอนนี้ เดี๋ยวเทกองไว้ครับ เดี๋ยวไปเอารถไถมา นี่เลย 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 นี่ครับ สวยงาม ไปครับผม โอเคนะครับ มาถึงเวลารถไถออกโรงละ อ่า นี่ ซื้อล้อพอก่อน ไปกันเลยครับผม ท่อยังลั่นเหมือนเดิมเลยครับคันนี้ <laughs> เออ เป็นเอกลักษณ์ของ ฟอร์ด เลยนะ แรงๆครับ แรงๆ เดี๋ยวพาไปดันกองดินใหญ่ๆ สีชมพูสวานแหววเลยนะครับ คิตตี้ด้วยนะ ไปครับผม ดันเลยครับ นี่ โอ้ หน้าทิ่มไปแล้ว เดี๋ยวดันให้มันแบบล้มกองดินสักหน่อยนะ ดันให้ล้มกองสักหน่อย โอเคครับผม ก็เดี๋ยว อ่า ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็ถมได้ครึ่งครึ่งบ่อนะครับ ถือว่าถมได้เยอะอยู่ จริงๆมันมีกองดินเดิมนะครับ เรามาถมแค่สองรถเอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาต่อครับเดี๋ยวค่อยมาต่อ อ่าโอเคนี่ครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับรถไถฟอร์ดคิตตี้ <laughs> นะครับผมนี่เลยใครอยากได้รถแปลกๆก็มา สั่ง modify ได้นะครับผมรถไถดีนะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม